ว่ากันด้วยเรื่องของโควิด -19 หน่อยนะครับ
อืม
ตอนนี้ปรับระดับลงมาเป็นโรคที่เฝ้าระวังโรคติดต่อเฝ้าระวังตั้งแต่
ค่ะ
1 ตุลาคมที่ผ่านมาแล้ว แต่ก็ยังคงย้ำกันเหมือนเดิมนะครับ ไม่ประมาทการ์ดห้ามตกประโยคนี้ยังคงใช้ได้ เพราะ
อืม
เอาจริงๆ ทุกวันนี้ยังคงมีคนติดโควิดกระจายอยู่นะ
ใช่ค่ะ
แต่ละออฟฟิศก็ยังคงมีอยู่นะครับ
แต่เราก็จะเจอเขานะ
ใช่
ในโลกแห่งความเป็นจริงเพราะว่าเขาจะไม่กักตัวแล้วนะ
แล้วแต่ออฟฟิศต้องใช้คำนี้เพราะว่าอย่างออฟฟิศผมเนี่ยบางคนยังต้องกักตัวอยู่
อ๋ออา พี่ก็ยินดีนะ
ใช่ไหม
อืมใช่
เราจะ happy มากกว่า
คือแต่เอาจริงๆในความรู้สึกอะเรามีความรู้สึกว่าพอมาตรการผ่อนปรนลงมาแบบเนี้ยเรายิ่งต้องระวังมากขึ้นเพราะว่าเป็นการเหมือนกับว่า
ถูกต้อง เสี่ยงมากขึ้นนะ
เสี่ยงมากขึ้นเพราะว่าเขาไม่ต้องกักตัวมันเหมือนกับไม่กักก็ไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม
<chuckles> ใช่ เพราะว่าอาการของคนแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันด้วยเรื่องของโควิด
ใช่
-19 บางคนอาจจะแบบมีไข้
อืม
บางคนถึงขั้นแบบหนาวสั่น แต่บางคนบอกอ๋อฉันแค่ไอแห้ง
อืม อืม
ฉันแค่มีน้ำมูก เสียงฉันแค่หาย
อืม
เพราะฉะนั้นร่างกายของคนไม่เหมือนกัน
อืม
การดูแลตัวเองก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เรื่องที่จะเอามาคุยก็คือเรื่องของวัคซีน วัคซีนยังคงจำเป็นนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเราติดตามข่าวกันมาตั้งแต่ต้นวัคซีนส่วนใหญ่จะฉีดในผู้ใหญ่ แล้วก็ในเด็กบางส่วนนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเด็กอายุ 6 เดือนจนถึงอายุ 4 ขวบ ทางสาธารณสุขนะครับ เห็นบอกว่าเตรียมความพร้อมแล้วนะครับ
ค่ะ
ดีเดย์จะเริ่มฉีดให้กับเด็กกลุ่มนี้ 12 ตุลาคมทั่วทั้งประเทศนะครับ สืบเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะครับ วัคซีนไฟเซอร์ ฝาสีแดงเข้มสำหรับเด็กอายุ 6 เดือนถึง
อืม
4 ปี จะมาถึงไทยก็คือวันนี้ 7 ตุลาคม คือมาถึงปุ๊บ ไม่ใช่ว่าจะฉีดได้เลยนะครับพี่กระเต็นครับ
ค่ะ
มันจะต้องผ่านการตรวจสอบรับรองรุ่นการผลิตจากทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
อืม ค่ะ
ตรวจสอบเรื่องของ คุณสมบัติประสิทธิภาพของเขา แล้วก็จะจัดส่งไปยังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกแห่ง ก่อนที่จะทำการกระจายต่อไปในพื้นที่ที่มีการ แจ้งความประสงค์เอาไว้
ค่ะ
คือความประสงค์ในที่นี้แน่นอนด้วยความที่เป็นเด็ก
อืม
6 เดือนถึง 4 ขวบก็ต้องได้รับ การอนุญาตจากคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
ถูกไหมครับ แล้วก็จะเริ่ม kick off ฉีดพร้อมกัน 12 ตุลาคมนะครับ ตามความสมัครใจ ตอนนี้เห็นบอกว่ามีผู้ปกครองที่สมัครใจให้ลูกๆมารับวัคซีนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็สามารถฉีดร่วมกับวัคซีนพื้นฐานชนิดอื่นได้ด้วย ทางรองอธิบดีกรมควบคุมโรคครับ คุณหมอโสพลเอี่ยมสิริถาวร ท่านก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยเด็กกลุ่มนี้อายุ 6 ขวบขออภัย 6 เดือนจนถึง 4 ขวบ เป็นกลุ่มเดียวนะครับที่ยังไม่ได้รับวัคซีนโควิด -19 เลย
อืม
ตั้งแต่ระบาดหนักช่วงโอมิครอนเด็กกลุ่มนี้เนี่ยมีการป่วยแล้วก็อัตราการเสียชีวิตค่อนข้างจะสูง
ค่ะ
สูงกว่าเด็กโตถึง 3 เท่าด้วย เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสดีแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่
อืม ค่ะ
เด็กเล็กขนาดนี้จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 แล้วก็ย้ำด้วยนะครับว่าหลังจากที่มาตรการต่างๆผ่อนคลาย ความเสี่ยงในการติดเชื้อเหมือนที่พี่กระเต็นพูดเมื่อสักครู่นี้เลย
อืม ค่ะ
ทุกอย่างมันผ่อนคลายแต่ความเสี่ยงเนี่ยจริงๆมันสวนทางกันนะครับ
ใช่
คือนึกภาพตามเชือกจากที่มันตึงๆแล้วมันหย่อน มันมีโอกาสที่
อืม
มันจะได้มีความเสี่ยงมากกว่าเดิมทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วย
อืม ค่ะ
แต่วัคซีนเนี่ยแหละมันจะช่วยป้องกันได้
อืม
อย่างที่เราเคยบอกกันไปว่าวัคซีนเนี่ยมันจะทำให้อาการหนักเบา
อืม
จากเดิมคนที่ต้องเข้า ICU ก็อาจจะแค่ห้องผู้ป่วยธรรมดาถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม
จากเดิมเสี่ยงถึงขั้นเสียชีวิตก็อาจจะไม่ถึงกับชีวิต
อืม
มันจะทำให้อาการเราเบาบางลง
อืมอืมก็ต้องคิดแบบนี้มันต้องเซตความคิดว่าการผ่อนคลายเนี่ยคือมันเป็นการช่วยทางด้านเศรษฐกิจอะ
ใช่
ใช่ไหมให้คนได้ทำมาหากินได้ให้คนไม่ต้องหยุดงานเสียรายได้แต่ไอ้เรื่องการระมัดระวังเนี่ยมันต้องเท่าเดิม
ถูกต้อง มันคือการใช้ชีวิตในแต่ละวันอะ
เออมันต้องเท่าเดิมอะตรวจ
เผลอๆต้องเพิ่มเติมขึ้น
ก็ต้องตรวจเหมือนเดิมหน้ากากก็ต้องใส่เหมือนเดิมป้องกันก็ต้องกันเหมือนเดิมแต่คือคนที่เขาเป็นเขาต้องทำมาหากินไงชีวิตมันต้องเดินต่อเพื่อที่จะอยู่กับโควิด
ATK ใช่ ครับ นะมันต้องคู่ขนานกันไป
ใช่